ขยี้อนิเมะขอเสนอศึกจักรพรรดิสวรรค์หรือหนึ่งในใต้หล้าตอนที่หกร้อยสี่สิบสองเสียงโหยหวนสะท้อนทั่วสำนักศึกษาเปยชาง ศิษย์ทุกคนต่างมีใบหน้าแดงก่ำด้วยความตื่นเต้น หัวใจพวกเขาเต็มไปด้วยความเคารพ ในช่วงนี้พวกเขาใช้ชีวิตหวาดระแวงภายใต้การคุกคามของเผ่าปีศาจ แต่ใครจะคิดว่าสถานการณ์ทั้งหมดกลับพลิกผันในช่วงเวลาวิกฤตจอมปีศาจเหยซือเทียนที่อยู่ยงคงกระพันในสายตาพวกเขา อ่อนแอราวกับมดต่อหน้าศิษย์พี่ ผู้ซึ่งสามารถชนะอีกฝ่ายด้วยการตวัดนิ้ว ทุกคนรู้สึกว่าเลือดในกายเดือดพล่าน เพราะเป้าหมายสูงสุดในการฝึกยุทธคือการปกป้องคนที่ห่วงใยในเวลาสำคัญ และได้รับความเคารพจากทุกคน เห็นไหมล่ะเห็นยังข้าบอกพวกเจ้าไปแล้วว่าตราบใดที่พี่ใหญ่มู่เฉินอยู่ที่นี่ จอมปีศาจเหยซือเทียนต้องตายคาที่แน่นางยกไม้ยกมือด้วยความตื่นเต้นและมองสมาชิกชุมนุมเทพธิดาร่วม พี่ใหญ่ซุนเอ๋อมองขาดจริงๆ ทุกคนนั้นก็ต่างรู้สึกช่วยไม่ได้กับความเชื่อมั่นที่ไร้เหตุผลของนาง แต่ตอนนี้พวกเขากลับอดไม่ได้ จะรู้สึกชื่นชมนาง ฮ่าฮ่าข้าจะดูว่าใครกล้าแข่งกับชุมนุมเทพธิดารั่วในอนาคตอีกเหล่าศิษย์คนอื่นของสำนักศึกษาเป่ยชาง ต่างมองด้วยความอิจฉาหลังจากศึกนี้ชุมนุมเทพธิดารั่วจะเป็นชุมนุมสุดยอดในสำนักอย่างไม่ต้องสงสัยและจะไม่มีวันเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะผ่านไปกี่รุ่นนั่นเป็นเพราะต่อให้พวกเขาจบการศึกษาและออกจากสำนักศึกษาเป่ยชางขณะท่องยุทธภพตราบใดที่พวกเขาบอกว่าพวกเขาเคยอยู่ในชุมนุมที่ก่อตั้งโดยมู่เฉินมิหนำซ้ำเขายังเป็นศิษย์พี่ของพวกเขา ไม่ว่าจะไปที่ใดคงมีแต่เสียงสรรเสริญบางคนที่มีความคิดเฉียบคมก็เริ่มมองหาลู่ทางจะเข้าร่วมชุมนุมเทพธิดาร่วมหลังจากเรื่องทั้งหมดจบลง เจ้านั่นเซินชางเสิงรีเฉินทงเหวินชิงเฉียนก็ฟื้นจากการตกใจ นั่นเป็นเพราะมู่เฉินเกินความเข้าใจของพวกเขาไปแล้ว ขณะพวกเขายังคงดำเนินตามเส้นทางเพื่อมุ่งสู่ระดับเทียนจื้อจุน พวกเขาตระหนักว่ามู่เฉินเกินขอบเขตนั้นไปเรียบร้อย ช่องว่างมหาศาลนี้ทำให้ไม่มีกระทั่งความกล้าจะไล่ตาม ตอนนั้นทำไมข้าถึงไม่เห็นว่าเจ้านี่จะทรงพลังมากขนาดนี้ เหวินชิงเฉียนเนี่ยพูดขึ้นขณะมองลั่วหลี่ย้อนกลับไปในอดีตคงไม่ใครคิดว่ามู่เฉินจะก้าวมาถึงจุดนี้ ยกเว้นลั่วหลี่ขณะทุกคนคิดว่านางเนี่ยพบแค่ก้อนหินธรรมดาท่ามกลางทรายนางก็เชื่อมั่นอย่างแน่วแน่ว่าหินที่นางพบต้องส่องประกายเจิดจ้ากว่าเพชรเม็ดใดในโลกใบนี้ เซินชางเสิงก็แตะไหล่หลีเฉียนทงด้วยความเห็นใจและเขาไม่รู้ได้อย่างไรว่าสหายคนนี้แอบปลื้มลั่วลี่โดยตลอดแต่น่าเสียดายที่ไม่มีโอกาส เหวินชิงเฉียนก็ถอนหายใจ นางมักรู้สึกว่ามู่เฉินไม่เข้ากันกับลัวหลี่ในอดีต แต่ขณะนี้นางต้องยอมรับว่าชายหนุ่มที่เคยประลองกันในศึกเบญจภาคี เติบโตขึ้นจนเหนือล้ำไปแล้ว เขาไม่ใช่เด็กหนุ่มคนนั้นอีกต่อไป ตอนนี้เขาคือสุดยอดจอมยุทธแห่งมหาพันภพ เปยหมิงและไถชางก็ปรากฏตัวพร้อมกับการตายของจอมปีศาจเฮยซือเทียน ภัยพิบัติจากเผ่าปีศาจไม่เป็นภัยคุกคามอีกต่อไป นั่นหมายความว่าหายนะที่สำนักศึกษาเปยชางกำลังเผชิญอยู่ได้หายไปจนหมด รอยยิ้มจึงปรากฏบนใบหน้าพวกเขา อาจารย์ใหญ่อีกสี่คนจากสำนักศึกษาอื่นก็เข้ามาแสดงความยินดี ในเวลาเดียวกันดวงตาแต่ละคู่ก็สั่นไหวด้วยความอิจฉา เนื่องจากพวกเขารู้ว่าด้วยอดีตศิษย์คนนี้จากสำนักศึกษาเปยชางจะเติบโตขึ้นอย่างแน่นอน ชื่อเสียงจะดังไปทั่วมหาพันภพ บางทีในอนาคตสำนักศึกษาเปยชางจะอยู่ในตำแหน่งผู้นำของภาคเบญจภาคี ความอึมครึมในภูมิภาคนี้หายไปจนหมดถูกแทนที่ด้วยเสียงโห่ร้อง มู่เฉินสะบัดมือลบรัศมีปีศาจจนหายไปหมด เห็นชัดว่าแม้กระทั่งตัวเขาก็ตกใจกับความแข็งแกร่งที่มี เพราะก่อนจะเข้าสมาธิ ต่อให้เขาใช้พลังทั้งหมดก็สู้ได้กับมั่วเหอเทียนในระดับเดียวกัน ตอนนี้แม้มั่วเหอเทียนจะใส่ขวดมหาเพลิงวารี ก็เป็นไปไม่ได้จะสู้กับเขา เนื่องจากตอนนี้เขายังไม่ได้ฝากชื่อไว้บนทำเนียบเหนือภพแต่สามารถควบคุมพลังเอกภพได้ ถึงจะเป็นเพียงเส้นหนึ่งแต่ก็เกินขอบเขตระดับเทียนจื้อจุนขั้นเซิงระยะปลายไปแล้ว ห้าปีที่ผ่านมาก็ไม่ได้ไร้ประโยชน์นี่ ตัวเขาหันกลับไปและปรากฏเบื้องหน้ารัวรี รัวรีก็มองด้วยความอึ้งนางยังไม่สามารถดึงสติกลับได้ พอยิ่งจอมยุทธมีพลังมากเท่าไหร่ก็ยิ่งรู้สึกถึงพลังมู่เฉินว่าน่ากลัวมากเท่านั้น คืนสติได้แล้ว ในตารั่วรีนั้นมีคลื่นบางอย่างจากนั้นก็กอกตาทีหนึ่ง นางกลับไม่รู้เลยว่ารูปลักษณ์ของนางแค่การปาดมองก็สามารถทำให้คนนั้นมึนเมาได้ เก่งไหมล่ะมู่เฉินถามเฉพาะต่อหน้าหญิงคนรักเท่านั้นที่เขาเปิดเผยด้านโอ้อวดให้เห็น เก่งเจ้าเก่งที่สุด รัวรีเองก็รู้สึกขบขัน คิกคิกมู่เฉินตอนนี้เจ้าหน้าเกรงขามมากเลยนะจังหวะนั้นเองหลินจิ้งก็กระโดดเข้ามาข้าคิดว่าตัวเองสามารถดึงช่องว่างพลังเข้ามาใกล้ได้แล้วแต่เจ้ากลับเหวี่ยงข้าออกไปไกลแทน เสี่ยวเสี่ยวก็เดินเข้ามาเจ้าทำสำเร็จแล้วหรือ นางรู้เหตุผลที่หายหน้าหายตาไปของมู่เฉินตลอดห้าปี มู่เฉินก็บอกว่าอีกนิดหน่อยนะ เขายังไม่ได้จารึกชื่อไว้บนทำเนียบเหนือภพทว่าเขารู้สึกได้ถึงการมีอยู่ของมันอย่างคลุมเครือ เมื่อทั้งสี่คนพูดคุยกันเรียบร้อย ก็ปรากฏตัวเบื้องหน้าไถชางและเป่ยหมิง เมื่อมองไปที่ใบหน้าคุ้นเคยทั้งสอง มู่เฉินก็รู้สึกถึงคลื่นในใจ ย้อนกลับไปตอนที่เขาท่องยุทธภพครั้งแรก เขายังเป็นจอมยุทธรุ่นเยาว์ที่เพิ่งก้าวเข้าสู่ระดับจื้อจุน แต่ตอนนี้เขายืนอยู่บนจุดสูงสุดของมหาพันภพ ศิษย์มู่เฉินทักทายอาจารย์ใหญ่และผู้อาวุโสเป่ยหมิง แม้พลังของเขาจะก้าวข้ามทั้งสองไปแล้ว แต่ตัวเขายังเคารพไถชางและเป่ยหมิง ในอดีตทั้งสองดูแลเขาเป็นอย่างดี ขณะอยู่ในสำนัก เมื่อมองไปยังท่าทีอ่อนน้อมของมู่เฉิน ไถชางและเป่ยหมิงก็พอใจ เด็กหนุ่มในตอนนั้นไม่ได้ยิงพยองเพราะความสำเร็จที่มี ยังคงรักษาความสุภาพเรียบร้อย ตอนนั้นเองเซินช่างเซิง รีเฉียนทง เหวินชิงเฉียน เยี่ยชิงหลิง ก็เข้ามา พี่ใหญ่มู่เฉิน เยี่ยซุนเอ๋อนั้นพูดขึ้น ซุนเอ๋อตัวน้อย เมื่อเห็นเยี่ยซุนเอ๋ออีกครั้ง ก็หวนนึกถึงอดีต ตอนที่เขาอยู่ในมิติเป่ยชาง ได้พบกับเด็กหญิงตัวเล็กๆ ก้าวผมห่างม้า ใบหน้าเต็มไปด้วยความไม่มั่นใจ แต่ตอนนี้เด็กสาวตัวเล็กเติบโตขึ้นแล้ว ข้าไม่ได้เป็นเด็กน้อยต่อไป ได้ยินแบบนั้นเขาก็เอื้อมมือไปขยี้ผม ทำให้เนี่ยเหมือนกับอดีต ขณะนางมองเขาอย่างฝืดเฟือง หลังจากแกล้งเยี่ยซุนเอ๋อ มู่เฉินก็หันไปหาทางเชียนเอ๋อที่มีใบหน้าเต็มไปด้วยรอยยิ้ม นางตอนนี้เติบโตเป็นสาวเต็มตัวแล้ว ต้องขอบคุณพี่เชียนเอ๋อที่ขยี้เครื่องรางชิ้นนั้น ทำให้ข้ารู้สึกได้ถึงพื้นที่นี้ จนรีบเร่งมาที่นี่ได้ทันเวลา ทางเชียนเอ๋อได้ยินแบบนั้นก็มองมู่เฉินกับรั่วรี่ที่เป็นเหมือนคู่กิ่งทองใบหยก ครั้งนี้ต้องขอบคุณเจ้า มิฉะนั้นสำนักศึกษาหวั่นห่วงคงไม่สามารถรอดพ้นจากหายนะไปได้ ทางเชียนเอ๋อถอนหายใจ สำนักศึกษาหวั่นห่วงมีศิษย์บาดเจ็บล้มตายจำนวนหนึ่ง ในตอนที่หนีตายมายังทวีปเป่ยชาง มู่เฉินทำได้เพียงตบไหล่เพื่อเป็นการปลอบโยน พี่ใหญ่มู่เฉินจะออกเดินทางทันทีเลยไหม เยี่ยซุนเอ๋อถามขึ้น เมื่อสัมผัสได้ถึงความอยากให้อยู่ต่อในสายตาทุกคน มู่เฉินก็ยิ้ม และมองสำนักศึกษาเป่ยชาง ณ ที่แห่งนี้เต็มไปด้วยความทรงจำ ข้าจะอยู่ในทวีปเป่ยชางอีกสักพัก และแก้ไขหายนะเรื่องจักรวรรดิปีศาจภายในดินแดนมหาพันภพให้หมดสิ้น เมื่อได้ยินเสียงคำพูดนั้น เสียงโห่ร้องแสบแก้วหูก็ดังขึ้น ในสำนักศึกษาเป่ยชาง จังหวะนั้นเอง มือนุ่มนิ่มก็กำไปที่มือเขา เขารู้ว่านี่เป็นช่วงเวลาสุดท้ายของความสุข ก่อนสงครามครั้งใหญ่จะอุบัติ พร้อมกับความตายของจอมปีศาจเฮยซือเทียน ภัยพิบัติที่กลืนกินทวีปเป่ยชางก็หายไป ความสงบสุขก็กลับคืนมา แต่ก็ได้ทิ้งร่องรอยเอาไว้ ซึ่งต้องใช้เวลาในการฟื้นตัว หลังจากนั้นอีกสองวัน มู่เฉินก็นำรั่วรี หลินจิง เซียวเซียวตะเวนไปทั่วมหาพันภพ พวกเขาช่วยกันดับหายนะที่เกิดขึ้น เมื่อมีการช่วยเหลือของมู่เฉิน ภัยพิบัติก็ไม่เป็นภัยพิบัติอีกต่อไป ในเส้นทางที่เขาก้าวผ่านภัยพิบัติปีศาจจะถูกระงับและไม่สามารถก่อให้เกิดความปั่นป่วนใดๆได้ภายใต้ประสิทธิภาพนี้ความสงบกลับคืนสู่มหาพันภพในเวลาสองวัน ทวีปเป่ยชางสำนักศึกษาเป่ยชาง หลังจากผ่านสงครามมาได้ทั่วทั้งสำนักก็อยู่ในสภาพย่ำแย่ ตอนนี้ทั้งหมดกำลังฟื้นฟู แม้ว่าสถานที่จะถูกทำลายแต่ยังโชคดีไม่มีนักเรียนได้รับบาดเจ็บล้มตาย ดังนั้นบรรยากาศในสำนักจึงยกขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมีมู่เฉินก็สร้างขวัญกำลังใจได้มากมิหนำซ้ำทุกคนยังยอมรับว่าสำนักศึกษาเป่ยชางมาถึงจุดสูงสุดแล้วบนภูเขาที่ตั้งอยู่ด้านหลังชุมนุมเทพธิดารวบ มู่เฉินก็รั่วรีเดินเข้ามา ก่อนจะหยุดอยู่ที่จุดสูงสุดและมองกองบัญชาการใหญ่ของชุมนุมเทพธิดารวบเฝ้ามองเราศิษย์น้องที่กำลังช่วยกันสร้างบ้านพัก ทั่วทั้งสำนักตอนนี้เต็มไปด้วยพลังชีวิตศิษย์บางคนที่สังเกตเห็นมู่เฉินและลัวรีก็มองด้วยความอิจฉาเพราะภายใต้แสงอาทิตย์ทั้งสองดูโดดเด่น ข้าจำได้ว่าตอนนั้นเราช่วยกันก่อตั้งชุมนุมเทพธิดารั่วขึ้นที่นี่ มู่เฉินมองทะเลสาบนั้นพร้อมรอยยิ้มในตอนนั้นเขาค่อนข้างจะแก่งกล้าได้พบและเจอสหายคู่ต่อสู้มากมายในสำนัก แต่เวลาผ่านไปบางส่วนก็ถูกลืมเลือนกลายเป็นคนที่ผ่านมาในชีวิต แต่โชคดีที่หญิงที่ยืนเคียงข้างไม่เคยเปลี่ยนไป ใบหน้ารัวรีก็เปล่งประกายก็จะเผยรอยยิ้มในเวลานั้นพวกเขานำศิษย์ใหม่รวมตัวกันก่อตั้งชุมนุมเทพธิดารั่วทุกคนทำงานอย่างหนักสร้างรากฐานในสำนักศึกษาเป่ยชางเมื่อหวนคิดถึงเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็ช่างเต็มไปด้วยความทรงจำอันงดงาม ลัวรีก็มองสิ่งปลูกสร้างนั้น ข้าได้ยินมาว่าภาคเบญจภาคีกำลังจะรวมเป็นหนึ่งพวกเขาตั้งใจ จะให้เจ้าตั้งชื่อเพื่อเป็นอนุสรณ์ด้วยนะโอ้นี่ไม่ใช่เรื่องเล็กในมหาพันภพสำนักศึกษาจะเพิ่มขึ้นทุกวันบางแห่งมีรากฐานที่เหนือกว่าภาคเบญจภาคีตอนนี้เมื่อพวกเขารวมตัวกันบางทีในอนาคตอาจสามารถเขย่ามหาพันภพได้ สำหรับชื่อ งั้นสำนักศึกษาชังจงก็แล้วกันโดยการใช้ชื่อของทำเนียบเหนือภพเขาหวังว่าจะมีศิษย์น้องจากที่นี่ทิ้งชื่อเอาไว้บนทำเนียบในอนาคตเพิ่มได้อีก สำนักศึกษาชังจง รัวรี่ก็ยิ้มไม่เลวฟังดูทรงพลังมาก แต่ถ้าห้าสำนักรวมตัวกันศึกเบญจภาคี จะไม่มีอีกต่อไปในอนาคตเนื่องจากนางจำได้ว่าตนเองและมู่เฉินต้องต่อสู้กันและเอาชนะคู่ต่อสู้ในนั้น มู่เฉินนั้นค่อยๆเหยียดแขนและโอบเอวจับไปยังส่วนที่น่าประทับใจ เมื่อรู้สึกถึงการกระทำรัวรี่ก็มองเขา ถ้าเป็นคนอื่นคงยอมแพ้ต่อสายตานี้แต่มู่เฉินกลับหน้าด้านเขาขัวรอบก่อนจะดึงนางเข้ามาก่อน เจ้านี่หน้าด้านจริงๆลัวรีก็หยิกเอวมู่เฉินก่อนที่นางจะซบหัวไหล่ ขณะที่ทั้งสองกอดกันรัวรีมองมู่เฉินมู่เฉินครั้งนี้เราจะสามารถเอาชนะเทพปีศาจจักรพรรดิได้ไหม มู่เฉินบอกว่าก่อนเทพปีศาจจักรพรรดิจะเผยตัว ไม่มีใครสามารถคาดเดาได้ว่ามันจะมีพลังมากเพียงใด ดังนั้นข้าไม่แน่ใจว่าเราจะสามารถเอาชนะได้ไหม ต่อให้ท่านเซียวเหยียน ท่านหลินตง และข้ารวมพลังกัน ขณะคิ้วขมวดกัน แม้เขาจะแสดงความมั่นใจต่อหน้าคนอื่น แต่ก็ไม่กล้าแสดงความคิดเห็นต่อหน้าคนอื่นนอกจากรูรี นั่นเป็นเพราะเทพปีศาจเก้าเนตรยากแท้อย่างถึง เมื่อได้ยินคำพูดนั้นสีหน้ารั่วรี่เปลี่ยนไป นางก็มองชายคนรักด้วยความปวดใจ นางรู้ว่ามู่เฉินกดดัน มู่เฉิน เจ้าทำได้ดีมากแล้ว ยังจำได้ไหม เจ้าเคยบอกข้าว่าจะเป็นยอดยุทธและปกป้องข้าจากพายุโหมกระหน่ำ ตอนนี้ข้าพูดได้เต็มปากว่าเจ้าทำได้อย่างที่พูดตอนนั้นจริงๆแล้ว เจ้าคือยอดยุทธหนึ่งเดียวในหัวใจข้า นางมองมู่เฉิน ใบหน้าก็แดง น้ำเสียงก็อ่อนโยน มู่เฉิน ข้าโชคดีจริงๆ ที่ได้พบเจ้าในสงครามเทพยุทธ เสียงของนางนุ่มนวล มู่เฉินเองเนี่ยก็ก้มหัวมองใบหน้านั้น เขามองริมฝีปากของคนรัก รู้สึกอารมณ์อยู่ในความวุ่นวาย เขาค่อยๆกระชับมือโอบเอวรั่วลี่ สัมผัสได้ถึงแววตาของมู่เฉิน รั่วรี่นั้นก็กระวนกระวาย รั่วรี่ ข้าโชคดีที่ได้ช่วยเหลือเจ้า ในสงครามเทพยุทธครั้งนั้น พูดจบ เขาก็ไม่สามารถข่มอารมณ์ตัวเองได้ กระทำการจูบนาง เมื่อทั้งสองนั้นกระทบริมฝีปาก ร่างรั่วรี่ก็แนบกับผืนหญ้า มู่เฉินก็เตรียมตัวรุกคืบ รั่วรี่ก็พยายามเนี่ยดันหน้าอกมู่เฉิน มู่เฉินเจ้าคิดจะทำอะไร นางมองเห็นไฟปรารถนาในดวงตาของมู่เฉิน มู่เฉินก็ยิ้ม จากนั้นสะบัดมือทีหนึ่ง หมอกก็ปิดกั้นพวกเขาเอาไว้ รั่วรี่ เจ้าอยากให้รางวัลข้าบ้างไหม เมื่อได้ยินความปรารถนาไม่ดีของมู่เฉิน รั่วรี่ก็ส่ายหน้า ในเมื่อเป็นแบบนี้ก็อย่าว่าข้าแกล้งนะ มู่เฉินก็รุกเต็มที่พยายามกระชับพื้นที่ รั่วรี่เองก็พยายามต่อต้าน แต่นางก็ทนแรงปรารถนาของคนรักไม่ไหว สุดท้ายก็ยิ้มออกมา มู่เฉินถึงขนาดอึ้งไปเลย เขาไม่คิดว่ารั่วรี่จะทรงเสน่ห์แบบนี้ มู่เฉินเจ้าต้องการรางวัลจริงๆหรือ น้ำเสียงนั้นแฝงไว้ด้วยความเย้ายวน เวลานี้นางได้วางกฎเหล็กทั้งหมดลงแล้ว นางรู้สึกถึงความต้องการของอีกฝ่ายเลยเลิกต่อต้าน สัมผัสถึงความแผ่ซ่านนั้น งั้นเจ้าจะยังเป็นองครักษ์ของข้าไหม ตลอดไปจักรพรรดินีของข้า ในเมื่อเป็นเช่นนี้ ลัวรี่นั้นก็อ่อนไหว ทั้งสองก็กลิ้งไปกลิ้งมา ตัวรั่วรี่เลยบอกว่า งั้นจักรพรรดินีขออยู่ด้านบนแล้วกัน จากนั้นพันธนาการทุกอย่างที่อยู่ในตัวของนางถูกปลด เสื้อผ้าหล่นลงทีละชิ้น ให้เห็นร่างกายที่เปล่งประกาย มู่เฉินถึงกับเลือดไหลจากโพรงจมูก มู่เฉินนี่คือรางวัลที่ข้าให้เจ้า หญิงสาวยิ้มหวาน ในเวลานั้นสายลมค่อยๆพัด พร้อมกับเสียงแห่งความสุขของทั้งสอง โอเคครับ เจอโอกาสหน้าคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ